นะครับผมตามด้วยขบวนธงชาติ10ประเทศนะครับ ในรถ6ล้อที่ท่านเห็นนั้นนะครับเป็นขบวนรณรงค์ชาวบ้านนะครับส่วนใหญ่ในชุมชนเราจะเป็นคนแก่คนเฒ่าและลูกหลานนะครับกลางวันเขาจะนอนอยู่ในมุ้งนะครับตรวจสอบมุ้งท่านว่ารั่วหรือไม่นะครับผมและต่อมาคือเขาจะมันปัดกวาดรอบบ้านเขาด้วยตัวของเขาเองเก็บภาชนะที่ไม่ใช้แล้วรวบรวมไปขายเป็นภาวะที่จะทำให้โลกร้อนลดลงนะครับและรวมถึงเขาใช้ภาชนะที่สามารถปลูกผักสวนครัวนะครับ ไม้ประดับต่างๆเขาใช้ล้อยางรถยนต์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทำจริงใน3อำเภอที่เป็นอยู่ในขบวนเรานะครับร่วมกับการหมั่นสำรวจนะครับภาชนะว่ามีน้ำขังนะครับ7วันนะครับ7วันอันตรายอันตรายยังไง7วันลูกน้ำกลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอย่ารอแต่อสมนะครับอย่ารอแต่แกนนำเท่านั้น1บ้าน1หลัง2มือนะครับ ผู้ปกครองปลูกฝังเด็กน้อยนะครับเราอยากให้เด็กน้อยเป็นคนก่อนะครับเราทำให้เขาเห็นนะครับ ถ้าท่านพูดอย่างเดียวเด็กน้อยไม่เห็นเนี่ย เขาก็จะถ้าภาษาชาวบ้านเราคือเขาจะถอดงอกเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราให้เขาเห็นจากสิ่งที่เราทำนั่นคือสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดนะครับผม ขบวนแรกนะครับทุกท่านตื่นตาตื่นใจใช่ไหมฮะ1ธงชาติกีฬา 10ธงอาเซียน นะครับผมและที่สำคัญนะครับตามด้วยวัยรุ่นวัยรุ่นรณรงค์นะครับเป็นการลงมือทำด้วย ตัวเราเองนะครับ ไม่มีใครบอกลูกได้ไม่บอกลูกบอกได้ถ้าทุกคนรอแต่เจ้าหน้าที่ รอแต่ท้องถิ่นรอแต่อสมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยบ้านหนึ่งบ้านเรารู้นะครับตอนนี้มีแผนที่รู้จักได้ก่อนนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากภาชนะเราไม่ได้สำรวจดูรอบบ้านว่า
ขอถ่ายวิดีโอ
กล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
เอาฟังมาอนุวัฒน์อะไร เป็นอย่างนี้
เอาหน้าเอาตาบุ้งว่าเขาเช็คชื่อบ่
เฮ้ยเขาแล้วไม่มีการดูนะ
เขาเช็คชื่อว่าใครมาบ้าง
ใครมาเอาจะเช็คชื่อ
ใครเดินถึงจุดไหนบ้าง
มาครับ
ไม่ อันนี้คือเช็คได้ว่ามาจริงใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องมานั่งเซ็นชื่อใช่ไหม
ใช่เขาจะไปเช็คอีกรอบหนึ่งตรงนั้นว่าหายหรือยัง
อยาก
เขาเช็คตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ตรงกลางแล้ว